อยู่ในท่าที่สบายและผ่อนคลาย หายใจเข้าลึกๆ หายใจออกช้าๆ ทุกครั้งที่หายใจเข้า นำพลังงานแห่งความรัก เข้าสู่ลมหายใจ ทุกครั้งที่หายใจออก ผ่อนคลายร่างกาย เบาสบาย หายใจเข้า หายใจออก นำความรู้สึกมาไว้ที่ตรงบริเวณหน้าผากของเรา หน้าผากผ่อนคลาย เบาสบาย ดวงตาทั้งสองข้าง ผ่อนคลาย เบาสบาย จมูก รับรู้ได้ถึงลมหายใจเข้า และลมหายใจออก ริมฝีปาก ผ่อนคลาย เบาสบาย นำความรู้สึกมาไว้ที่คอ ผ่อนคลาย เบาสบาย หัวไหล่ของเราทั้งสองข้าง แผ่นหลัง ผ่อนคลาย เบาสบาย แขนทั้งสองข้าง ข้อศอก จนถึงมือ นิ้วมือทั้งสิบนิ้ว ผ่อนคลาย เบาสบาย รับรู้ที่หน้าอกของเรา ทุกครั้งที่หายใจเข้า หน้าอกของเราพองขึ้น ขยายขึ้น ทุกครั้งที่หายใจออก หน้าอกของเราก็จะแฟบหรือยุบลง ท้องของเราผ่อนคลาย สบาย สบาย สะโพก ของเรา ผ่อนคลายสบาย ขาทั้งสองข้างผ่อนคลายสบาย เข่า น่อง จนถึงฝ่าเท้า นิ้วเท้าทั้งสิบนิ้ว ผ่อนคลายสบาย ให้ความรู้สึกของความผ่อนคลายนี้ จากนิ้วเท้า มาที่ลำตัว จนถึงศีรษะ จากศีรษะ ลำตัว จนถึงปลายเท้า จินตนาการว่าขณะนี้ เราอยู่ท่ามกลางธรรมชาติ ที่เต็มไปด้วยสวนดอกไม้ ที่สวยงาม ได้ยิน เสียงสายลมที่พัดเข้าสู่ร่างกาย ได้สัมผัส ถึงความรักของธรรมชาติ กลิ่นของดอกไม้ที่เราชอบ โชยมา เพราะเป็นทุ่งดอกไม้ ที่เราชอบ เราค่อยๆเดินสำรวจทุ่งดอกไม้นี้ จนได้เห็น ลำธาร ที่ไหลผ่านทุ่งดอกไม้ เห็นม่าน ของน้ำตก สวยใส สะอาดและปลอดภัย ในบริเวณ ลำธารแห่งนี้ เราค่อยๆนอนลง ตรงลำธาร ให้สายน้ำ ได้มีโอกาสดูแลร่างกายของเราด้วยความรัก ม่านน้ำตก ไหลผ่าน เส้นผม ใบหน้า ร่างกายของเราเปียกปอน สายน้ำกับเรา ได้ประสานเชื่อมโยง และรับรู้ ถึงความรู้สึกในใจของเรา ความไม่สบายใจ ความโกรธ ความหงุดหงิด รำคาญใจ กลายเป็นกลุ่มควันสีแดงโพยพุ่ง จากร่างกายของเรา ให้สายน้ำ ชำระล้างอารมณ์ ที่อยู่ในใจของเรา น้ำ ผสมกับกลุ่มควันสีแดง จนน้ำ ได้เจือจางกลุ่มควันสีแดง กลายเป็นน้ำใสสะอาด ความรู้สึก เศร้า เหนื่อย เมื่อยล้า ภายในจิตใจของเรา กลายเป็นกลุ่มควัน สีเทา ความรู้สึกของความไม่พอใจ ประสานกับสายน้ำ กลุ่มควันสีเทา ค่อยๆเจือจาง สายน้ำ ได้กลายมาชำระล้างจิตใจของเรา กลายเป็นน้ำใส สะอาด เหมือนเช่นกับน้ำ ของลำธาร พลังของสายน้ำได้ชำระอารมณ์ของเรา ความรู้สึกไม่ดี ได้เจือจาง หายไป เหลือแต่ความรู้สึกสบายใจ เบิกบานใจ ผ่อนคลาย ความเย็นของสายน้ำ ทำให้ร่างกายของเรา ได้รับ การกระตุ้นภูมิของร่างกาย ภูมิต้านทานของเราแข็งแรงขึ้น มีความสดใส เบิกบานใจ เรารู้สึกแข็งแรง เพราะ ร่างกายที่เย็นสบายนี้ ทำให้เราผ่อนคลาย ภูมิต้านทานของร่างกาย และระบบต่างๆของเราเป็นปกติ แข็งแรง สดชื่น เบิกบาน เป็นเซลล์แห่งความดีงาม ให้กับเรา ได้ใช้ชีวิต ด้วยความเบิกบานใจ และมีความสุข